สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาเต้นประกอบเพลงเสียงอะไรกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเต้นประกอบเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
โทรศัพท์ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ เสียงใหญ่แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ใครรู้ก็บอก ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ นก
เดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงอะไรต่ออะ อะไร
เสียงเล็กเสียงใหญ่
เสียงเล็กเสียงใหญ่
แวบไปแวบมา
แวบไปแวบมาเดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรนักหนา
เสียงอะไรนักหนา
ใครรู้ก็บอกมา
ใครรู้ก็บอกมาทายมาได้เลย
ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ รถไฟ
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เต้นตามคุณครูทันใช่ไหมคะ เด็กๆของคุณครูสุดยอดไปเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
หน่วย เสียงรอบตัว วันที่หนึ่ง เสียงเกิดจากการสั่นของสิ่งต่างๆ วันที่สอง เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาของเสียงแตกต่างกันจะไม่เหมือนกัน วันที่สาม การมีสมาธิในการฟังเสียง จำแนกทิศทางของเสียงจากเครื่องดนตรีและเครื่องมือต่างๆ วันที่สี่ การสำรวจเสียงจากวัตถุ เช่น กระดาษ แก้ว ไม้ โลหะ วันที่ห้า การดูแลรักษาหู การป้องกันอันตรายจากเสียงดัง และมารยาทในการใช้เสียง
เสียงและแหล่งกำเนิดเสียง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง เราสามารถทดลองการเกิดเสียงด้วยวิธีสนุกๆเหล่านี้ครับ การดีดเส้นเอ็น การดีดเส้นเอ็นที่ขึงบนแผ่นไม้ เส้นเอ็นจะสั่น และเราจะได้ยินเสียงจากการสั่นของเส้นเอ็น การเคาะส้อมเสียง เมื่อใช้ค้อนยางเคาะที่ขาส้อมเสียงข้างใดข้างหนึ่ง จะทำให้เกิดเสียง และลองใช้นิ้วแตะที่ขาส้อมเสียง จะรู้สึกว่าขาส้อมเสียงมีการสั่นสะเทือน นี่นะครับทำให้เกิดเสียง การดีดไม้บรรทัดให้สั่น ใช้มือกดไม้บรรทัดข้างใดข้างหนึ่งไว้ที่โต๊ะ แล้วอีกข้างหนึ่งยื่นออกมา ดีดส่วนที่ยื่นออกมาพ้นโต๊ะ เราจะสังเกตเห็นการสั่นของไม้บรรทัด การเกิดเสียงจากเครื่องดนตรีต่างๆ ทั้งการดีด สี ตี เป่า จะมีการสั่นสะเทือน จะทำให้เกิดเสียงได้หลายแบบครับ ระดับของเสียงมีความดังที่แตกต่างกันตามที่มาของเสียง เราควรระมัดระวังเสียงที่มีความดัง เพราะอาจเกิดเป็นอันตรายต่อการได้ยินนะครับ
วันที่สอง เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาของเสียงแตกต่างกันจะไม่เหมือนกัน เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาของเสียงมีสองประเภทนะคะ คือ หนึ่ง เสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สอง เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ด้วยวิธีการต่างๆ หรือเกิดจากการกระทำกิจกรรมในหลายรูปแบบค่ะ เช่น การดีด การสี การตี และการเป่าค่ะ ที่มนุษย์เป็นผู้กระทำกับวัตถุนั้น จนทำให้วัตถุนั้นเกิดการสั่น จึงเกิดเป็นเสียงขึ้นค่ะ จนกลายเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่ให้เสียงเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เช่น เสียงสัตว์ต่างๆ เสียงที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือเสียงเสียดสีกระทบกันด้วยวิธีการเกิดเสียงหลายรูปแบบ เช่น เสียงน้ำตก เสียงคลื่นกระทบฝั่ง เสียงสัตว์ร้อง เสียงลม เสียงฟ้าร้อง และเสียงฟ้าผ่าเป็นต้นค่ะ
วันที่ สาม เรามาฝึกการมีสมาธิในการฟังเสียง โดยการฟังเสียงเครื่องดนตรีและเครื่องมือต่างๆ เด็กๆมาลองฟังเสียงที่คุณครูนำมากันนะคะ ว่าแต่ละเสียงเนี่ยคือเสียงของอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆก็มีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ เสียงนี้นั่นก็คือเสียงของ รถตำรวจนั่นเองค่ะ เด็กๆ คงได้ยินบ่อยๆ เวลามีเหตุฉุกเฉินใช่ไหมคะ เราไปฟังเสียงต่อไปกันเลยค่ะ เอ๊ะเสียงอะไรนะ อันนี้ก็เป็นเสียงของเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือเสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือเสียงกีตาร์นั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาฟังเสียงที่สามกันเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ เป็นเสียงของเครื่องดนตรีเหมือนกันค่ะ ว่าแต่เป็นเครื่องดนตรีอะไรนะ กลองนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปฟังเสียงที่สี่กันเลยค่ะเด็กๆ เสียงอะไรคะเด็กๆ เด็กๆคงได้ยินเป็นประจำในตอนเช้าเวลาที่เราต้องตื่นขึ้นมานะคะเด็กๆ เสียงอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 เสียงนาฬิกานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นเสียงของนกนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของอะไรเอ่ย เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เป็นเสียงของแมวนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเสียงของสัตว์อีกแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเสียงของม้านั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เสียงอะไรนะ เด็กๆตั้งใจฟังเสียงที่แปดให้ดีนะคะ เสียงอะไรเอ่ย อันนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ นั่นก็คือเสียงของลิงนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสุดท้ายกันเลยนะคะ ว่าคือเสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเสียงฝนตกฟ้าร้องนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้ฟังเสียงกันไปหลากหลายเสียงมากเลยนะคะ การที่เราจะฟังเสียงต่างๆเนี่ยเราต้องตั้งใจฟังมากแล้วก็ใช้สมาธิใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องต่อไปกันเลยค่ะ
พ่อคะ พิมพ์อยากได้เปียโนจังเลยค่ะ พ่อซื้อให้พิมพ์หน่อยได้ไหมคะ
ทำไมพิมพ์ถึงอยากได้เปียโนล่ะลูก
ก็เมื่อวันก่อนเพื่อนที่โรงเรียนของพิมพ์มาคุยให้ฟังว่าแม่ของเขาซื้อเปียโนให้ และเปียโนนี่ก็มีเสียงเพราะมากด้วยนะคะ
แล้วพิมพ์อยากได้เปียโนจริงๆหรือแค่อยากมีตามอย่างเพื่อนเท่านั้นเองล่ะจ๊ะ คนเราน่ะไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นหรอกนะลูก เรามีเท่าใดก็ใช้เท่านั้น เรียกว่าการอยู่อย่างพอเพียงไงลูก
เข้าใจแล้วค่ะพ่อ พิมพ์ไม่อยากได้เปียโนแล้วก็ได้
แต่ถ้าพิมพ์อยากฟังเสียงเพราะๆจากเครื่องดนตรีเดี๋ยวพ่อประดิษฐ์ขึ้นมาให้เองก็ได้จ้ะ
จริงเหรอคะ
จริงสิลูก นี่ไงพิมพ์เครื่องดนตรีของพ่อ
นี่มันแก้วน้ำนี่คะ ไม่ใช่เครื่องดนตรีสักหน่อย
พิมพ์ลองเอาแท่งเหล็กเนี่ยเคาะแก้วแต่ละใบดูสิลูก เป็นยังไงบ้างพิมพ์เสียงจากแก้วน้ำพอจะสู้เสียงจากเปียโนได้หรือเปล่า
สู้ได้สิคะพ่อ
แล้วพิมพ์สรุปได้หรือเปล่าลูกว่าทำไมแก้วน้ำแต่ละใบจึงให้เสียงที่แตกต่างกัน หลังจากที่ทดลองกันไปแล้วน้องๆสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรบ้างครับการทดลองเรื่องเสียงจากวัตถุนี้สามารถสรุปได้ว่าการสั่นสะเทือนภายในเนื้อแก้วทำให้เกิดเสียงดนตรีในคีย์ต่างๆซึ่งเสียงสูงต่ำของโน้ตเพลงสามารถกำหนดได้จากระดับน้ำในแก้วหากปริมาณน้ำน้อยจะทำให้เกิดเสียงสูงหากปริมาณน้ำมากก็จะทำให้เกิดเสียงทุ้มต่ำครับ
อย่างนี้ถ้าวัดปริมาณน้ำในแก้วให้เหมาะสม เราก็สามารถเล่นเพลงจากแก้วน้ำได้ใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วล่ะพิมพ์
อวัยวะที่เรียกว่าหูนี้มีหน้าที่สลับซับซ้อนขนาดไหน ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ได้ยินเสียงต่างๆได้แล้ว หูยังเป็นอวัยวะที่ช่วยในการทรงตัวอีกต่างหาก ดังนั้น เพื่อให้อวัยวะที่สุดแสนจะสำคัญชิ้นนี้อยู่กับเราไปนานๆ เรามาเรียนรู้วิธีดูแลรักษามันกันดีกว่า หนึ่ง ใช้การเช็ดแทนการแคะ อย่างแรกเลย ให้เราเปลี่ยนวิธีการและความคิดในการดูแลรักษาหูของเราเสียใหม่ โดยการใช้วิธีเช็ดทำความสะอาดแทน อย่าไปใช้สิ่งแปลกปลอม เช่น ไม้พันสำลี นิ้วมือ หรืออะไรก็ตามแคะหูเด็ดขาด เพราะจะยิ่งเป็นการดันขี้หูให้ลึกลงไป แถมยังสร้างความระคายเคือง ทำให้ต่อมสร้างขี้หูทำงาน เกิดเป็นขี้หูมากกว่าเดิมอีก สอง อย่าให้น้ำเข้าหู การที่น้ำเข้าหู อาจดูเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป เวลาไปเล่นสระว่ายน้ำ หรือทะเลสักที่ แต่มันไม่ได้ทั่วไปกับทุกคน เพราะบางคนที่ป่วยเป็นโรคหูชั้นนอกอักเสบ แต่ไม่รู้ตัว ก็อาจจะทำให้การอักเสบนั้นรุนแรงขึ้น และยังอาจทำให้เยื่อบุแก้วหูทะลุได้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นป้องกันด้วยการใส่หมวกคลุมผม หรือวัสดุอุดรูหูเวลาเล่นน้ำจะดีกว่านะ สาม ออกห่างจากเสียงดังๆ คนที่ไปเที่ยวผับ ทำงานโรงงาน หรือต้องคลุกคลีอยู่กับอุตสาหกรรมที่มีเสียงดังบ่อยๆ หรือติดต่อกันเป็นเวลานานๆ อาจทำให้เกิดอาการประสาทหูเสื่อมได้ ซึ่งโรคนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แค่เพียงเสียงปืน เสียงประทัด หรือเสียงพลุที่ดังมากๆ จนเกินไป ก็อาจทำให้เกิดอาการนี้ได้แล้ว ดังนั้น ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ควรหาอุปกรณ์มาอุดหูไว้หน่อยก็ดี สี่ ทำความสะอาดอย่างถูกวิธีด้วยไม้ปั่นหูและน้ำมันมะกอก ร่างกายคนเราจะสร้างขี้หูขึ้นมาทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นทำความสะอาดมันบ่อยๆ ด้วยการใช้ไม้ปั่นหูเล็กๆ ปั่นเบาๆ หรือเขี่ยขี้หูออก แต่สำหรับบางคนที่มีขี้หูแข็ง ห้ามใช้วิธีนี้เด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้แก้วหูทะลุได้ ให้ใช้น้ำมันมะกอกหยอดหู หนึ่งถึงสอง หยด หยอดบ่อยๆ สองถึงสาม วัน จะทำให้ขี้หูอ่อนลง และสามารถแคะได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นค่อยเริ่มต้นทำความสะอาด
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆไปทำไก่กระตักของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเล่นกันไหมคะ วันนี้เราจะไปทำไก่กระตักพร้อมกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอ่าไม้แหลมหรือเหล็กอะไรก็ได้ค่ะ ใช้สำหรับ เจาะรูนะคะ แล้วก็ผ้าสี่เหลี่ยมผืนเล็กๆ โดยผ้านี้เราจะชุบน้ำให้เปียกหมาดๆนะคะ และอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นกระป๋องอาจจะเป็นกระป๋องกาแฟ กระป๋องนมต่างๆก็ได้นะคะ และก็กาว กระดาษ และก็อันนี้นะคะ เชือกค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนำกระป๋องมาแบบนี้ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ใช้ไม้แหลมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถเจาะรูได้นะคะ เราก็จะเจาะรูกระป๋องไปแบบนี้เลยค่ะ ทำให้กระป๋องเป็นรูแบบนี้นะคะ เด็กๆ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เชือก แหย่ลงไปในรูเลยค่ะ ถ้าเด็กๆเจาะรูเล็กแต่เชือกใหญ่กว่าก็จะร้อยยากนะคะ อ่าแหย่ลงไป หลังจากนั้นเราก็เอาเชือกมาแล้วเราก็ ผูกปมกันเชือกหลุดนะคะ นะคะ มาอีกทบหนึ่ง ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราจะมาทดลองเสียงกันให้เด็กๆตั้งใจฟังนะ ให้เด็กๆใช้ผ้าเปียกมาจับที่เชือกแบบนี้ แล้วก็จับกระป๋องแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบนี้ ได้แบบนี้เหมือนคุณครูไหมคะ ถ้าเด็กๆได้แบบนี้แล้ว เด็กๆสามารถไปลองเล่นที่บ้านได้นะคะ แต่ว่าเราจะมาทำการตกแต่งไก่กระต๊ากของเราก่อนค่ะ โดยการให้เด็กๆนะคะ ใช้กระดาษสีหรือว่ากระดาษเหลือใช้ต่างๆ มาฉีกแล้วก็ตกแต่งตามกระป๋องได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ